สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็จะมาทำการอัปเดตตัวของ Pi Network กันนะครับ Pi Network เป็นเหรียญคริปโตที่จะเข้าตลาดเร็วๆนี้ปลายปลายเดือนนี้นะครับธันวาคม หกสี่ ก็รีบๆไปขุดกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ขุด สำหรับเพื่อนๆที่ขุดกันแล้วก็ดีใจด้วยครับของผมก็ขุดมาระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนครับได้สามร้อยยี่สิบสามพายนะครับ ก็ในส่วนของวันนี้นะครับ หน้านี้นี่ก็คือการอัปเดตของพายล่าสุดเลยนะครับ เขาให้เราทำการ checklist ว่า เราเนี่ยทำทุกขั้นตอนครบหรือยังนะครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ก็ไปดูกันได้ ก็ในส่วนของ roadmap roadmap เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้นะครับว่าในแต่ละ ช่วงเวลาของพายในอนาคตเนี่ยเขาจะทำอะไรกันบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ วันนี้ก็จะไปเร็วๆเลยนะครับ นะ ค่อยค่อยเข้าไปอ่านกันดูนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆที่สมัครกันแล้วก็อย่าลืมทำทำการดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ ตัวของ Pi Browser เพื่อที่จะสร้างกระเป๋า Wallet สำหรับรับเหรียญและทดลองการโอนเหรียญ พายให้ไว้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการ Mainnet ตรงนี้ครับ ก็คือเป็นการล็อก ล็อกจำนวนเหรียญ แล้วก็ล็อกในส่วนของ ระยะเวลานะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ล็อกจำนวนเหรียญล็อกเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะ ไว้สำหรับระบบนิเวศของของพายนะครับ เพื่อไม่ให้ระบบนิเวศมันล่ม ถ้าหากคนแห่คนที่ขุดแห่กันถอนหมด ระบบพายล่มแน่นอนครับ ก็ตอนนี้ก็คือ เขาไว้ล็อกเพื่อส่วนหนึ่งเอาไว้ใช้ ส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับระบบนิเวศของพายนะครับ อัตราการล็อกก็ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ ตอนนี้สีเหลืองนี่ก็คือเหรียญที่ ที่ที่คิดว่านะ ผมคิดว่าหลังจาก เค วาย ซี แล้วเนี่ย เราจะเหลือเหรียญอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เหรียญ ทำไมถึงเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เหรียญ นั่นก็เพราะว่า มันจะมีในเรื่องของจำนวนเพื่อนที่ ทีมทีมที่เราขุดด้วยแหละนะครับ เป็นปัจจัย แล้วก็สีม่วงเนี่ยครับ อ่า ก็จะ อ่า ตรงนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เหรียญนะครับ ก็จะแบ่งครึ่งกัน ครึ่งๆนะครับ หลังจาก เค วาย ซี ส่วนหนึ่งก็จะถูกเก็บไว้นะครับ <coughs> ก็ Wallet Balance ตอนนี้นะครับ ก็เร็วๆนี้ ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ แต่มีการให้ทดลองโอนเหรียญได้แล้ว หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นล็อกนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการเลือกล็อกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ล็อกอัพ balance อ่า หน้านี้ครับก็คือที่เราจะทำการล็อก ตอนนี้เรามีอยู่ อ่า สามร้อยยี่สิบสองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ตรงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็คือ เขาให้เราเนี่ยทำการล็อกไว้ ก็คือล็อก สาม ปีเนี่ยมันจะได้ สามร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ล็อก หนึ่ง ปีก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะของการขุดนะครับ การขุดที่จะได้เหรียญมากขึ้น ตรงนี้แล้วก็ สอง วีคเนี่ย สิบหกจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ล็อกตรงนี้ก็ล็อกเพื่อจะถอนมาใช้นะครับ ถอนมานะครับ ถ้าเกิดรีบ แล้วก็เราก็สอนอีก สอง วีคหลังจาก เค วาย ซี นะครับ แล้วก็มีการคิดว่ามีการปรับเปลี่ยนได้นะครับ หลังจากนี้ ตอนนี้ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อันที่หนึ่งเนี่ยเป็นการล็อกเปอร์เซ็นต์ของเหรียญที่มีอยู่ณปัจจุบัน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ยังไม่ได้ average available นะครับ ได้แค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้หนึ่งนี่คือเหรียญทั้งหมดนะครับ เราล็อก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล็อก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล็อก ล็อก นะครับ เดี๋ยวเราจะล็อกไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ แล้วก็ สอง วีค เดี๋ยว เพราะว่าเราจะเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเหรียญที่เราขุดได้เนี่ย มาทดลองใช้กันดูนะครับ เออ เนาะ แล้วก็สอง สอง วีค ถ้ามันปรับเปลี่ยนได้ ก็จะดี แต่ถ้าเกิดปรับเปลี่ยนไม่ได้ก็คือ สอง วีค แล้วก็ขุดไป เรื่อยๆก็เสียดายนะครับ ถ้าเกิด สาม ปีเนี่ย โห ร้อย ร้อยเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เห็นไหม ถ้าเราล็อกเหรียญเยอะ อันข้างบนนี่คือเป็นการล็อกเหรียญนะครับ จำนวนเปอร์เซ็นต์ ข้างล่างล็อกระยะเวลานะครับ ประมาณนั้น เออ ก็อยากใช้อยู่นะ <laughs> อยากใช้อยากลองเทสดูนะครับ อยากลองเทสดู คิดว่าปรับเปลี่ยนได้แหละ เออ เอา เอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สอง วีค ถ้ายังไงเดี๋ยวพอพ้น สอง วีคเนี่ย เออ เราก็ เราก็มาทดลอง ทดลองใหม่ดูแล้วกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนาะ แต่ถ้าเกิดแก้ได้เนี่ย มาปรับเปลี่ยนได้เนี่ย หลัง หลังจาก สอง วีคไปแล้ว หลังจาก เค วาย ซี แล้ว ก็คงจะยาวแล้วครับ สาม ปีนะครับ ยาวๆกันเลย เราก็คลิกตรงนี้เลยครับ เซฟไปเลย อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเหรียญคริปโตคืออะไร ยังไม่เข้าใจเงินดิจิตอลคืออะไร เร่งๆหาความรู้กันนะครับ รีบๆกันเลย ไม่เกี่ยวกับอายุเท่าไหร่นะครับ ขอแค่มีใจศึกษาค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับเหรียญคริปโต เกี่ยวกับการเทรดเหรียญคริปโตนะครับ แล้วก็เหรียญกาว แล้วก็ในเรื่องของการขุดเหรียญทำเหมืองนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาดูได้ ตอนแรกเนี่ยผมก็สนใจเรื่องของทำเหมืองขุดนะครับ ซื้อ ซื้อการ์ดจออะไรมาแบบเนี้ยครับ ก็สนใจอยู่ ก็ดูดูราคา แล้วราคามันค่อนข้างสูงในยุคก่อนนะครับ แล้วพอเทียบกับการขุดแล้วค่อนข้างจะยุ่งยาก ต้องมี ต้องมีคอมพิวเตอร์ ต้องมีการ์ดจอแรงๆนะครับ แล้วก็ต้องเปิดไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่าไฟก็เยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ต้องระบายความร้อนให้มันด้วยนะครับ ชอบเย็นๆ ซึ่งดูแล้วค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ได้พับโปรเจกต์นั้นไปนะครับ ก็ได้แต่ดูดูดูจนมาถึงปีนี้ครับ ปลายปลายปีได้มาเจออ่าการขุดเหรียญด้วยมือถือ เออ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจน่าลอง ก็ลองมา test ดู ตัวแรกที่ผม test ก็พาย ต่อไปก็เป็นไฮดอลลาร์ ต่อไปก็เป็นในส่วนของอ่าสไปเล็กเอ็กเพย์ แล้วก็ต่อไปก็เป็นในส่วนของอ่าซาโตชิ แล้วก็อ่าชิบะนะครับ แล้วก็เป็นตัวเหรียญ เอ็น เอฟ ที ด้วย ตัวนั้นน่าสนใจมากนะครับ ก็เพื่อนๆที่กำลังมองหาอยู่ก็รีบๆเลยนะครับ เพราะว่าสิ้นปีนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่ายุคเหรียญดิจิตอลเกิดแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ เอ็น เอฟ ที ไม่ว่าจะเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซี ก็รีบๆหาข้อมูลกันดีกว่า แล้วก็ก่อนที่จะลงทุนกับการ การเทรดเหรียญคริปโตนะครับ คือผมเองก็ไม่แนะนำเพราะว่าอัตราความเสี่ยงกันมันเยอะสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่ถ้าถ้าจะเอาจริงๆเลยไปไปหา robot robot สำหรับเทรดดีกว่านะครับ แนะนำให้ให้หา robot สำหรับเทรด มันจะปลอดภัยกับเงินเราด้วย แล้วก็เราได้เอาตัวเข้าไปลงเล่นจริงๆนะครับ เพราะว่าการการศึกษาข้อมูลอย่างเดียว แล้วแล้วไม่ได้เอาตัวลงไปเล่นไปเทรดนะครับ มันจะทำให้เราไม่อิน ไม่อินกับมัน ไม่ inner ไม่อยากค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม คือแค่รู้ผ่านๆเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ต่างกับการที่เอาตัวลงไปเล่น มันจะรู้การวิ่งของกราฟศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เห็นกระดานจริงๆของมัน แล้วก็มีเรื่องอีกหลายๆเรื่องที่เราต้องรู้ที่ที่การการการศึกษาแบบไม่เอาตัวลงเล่นจะไม่ได้สัมผัส ก็คือไม่ได้สัมผัสประสบการณ์ตรงนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับไปหา robot สำหรับการขุดเออไม่ใช่สิ robot สำหรับการเทรดนะครับ ตัวนั้นจะปลอดภัยกับเงินในกระเป๋าเรา ถ้าเกิดมือใหม่เทรดเองผมการันตีเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียแน่นอนนะครับ อ่าเพราะว่าความใจร้อนความความความฮึกเหิมความเขาเรียกว่าอะไรล่ะเออหัวร้อนก็มีเออจังหวะมันขึ้นมันลงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มีประสบการณ์มานิดหน่อยนะครับสำหรับการเทรด Forex เออช่วงนั้นหัวร้อนนะครับเออก็เพื่อนๆก็ลองศึกษาหาข้อมูลกันดูนะครับ ในส่วนของการขุดเหรียญด้วยมือถือเข้าเรื่องเลยนะครับ ในส่วนของการขุดเหรียญมือถือเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าเหรียญกาว เหรียญกาว เหรียญกาวคืออะไร เหรียญกาวคือมันจะเป็นศัพท์วัยรุ่นที่จะเปรียบเทียบเหมือนเราเรามโนไปเองว่ามันราคามันจะขึ้นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ โดยที่เหรียญเขายังไม่เข้าตลาดนั่นเองนะครับ มันก็มีหลายๆตัวหลายๆโปรเจกต์ของเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละชนิดนะครับ คือพยายามทำโปรเจกต์แต่มันยังไม่สำเร็จนะครับ ด้วยเงินทุนด้วยอองค์ประกอบหลายๆอย่าง มันก็เลยเป็นการเหรียญกาวที่มโนขึ้นมา เปิดขึ้นมาตามระยะหนึ่งแล้วก็หายวับไปกับตานะครับ ก็มีครับ หลังนั้นดังนั้นเราควรเลือกเหรียญโดยเลือกที่มาของเหรียญโปรเจกต์ของเหรียญว่าเขาทำเพื่ออะไรนะครับ อย่างเช่น Pi Network เนี่ยเออเนาะโอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวไปนะ ไป ไปขุดกันเลยนะครับ Pi Network